โอเคครับสำหรับฟุตแชมป์ week สองนะ ก็ได้แค่เจ็ด win หน้าตาของรางวัลแพ็คนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นนี่ครับจำนวน win เจ็ด win แล้วก็แพ้ไปแปด แต่ก็ต้องยอมรับยอมรับตามตรงเหมือนกันว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราได้ใบบุญอย่าง นี่สัปดาห์นี้ผมก็ต้องไปพึ่งแบบเกเรตเบลกับพวกฟอร์รันอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะ อืมนะครับ ก็ได้มาแค่เจ็ด win เองนะครับ สัปดาห์นี้พอต้องเล่นทีมหลักแบบมากกว่าทีมที่เราใช้ตัวยืมใช่ไหมสภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีเอ่อตัวไหนมาเสริมทัพกันบ้าง หรือว่าจะจบแบบคลิปนี้ไปแบบเงียบเหงานะครับ อืมเศร้าๆแบบแซดๆกันไปมานะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่ก็ต้องไปหาแต้มล่าแต้มกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าในนี้เราจะมีอะไรบ้าง สี่ อันนี้ผมไม่ขอรับดีกว่า ถ้ารับปั๊บเดี๋ยวกด back ไม่ได้ อ้าว อันนี้ถึงแม้ไม่รับนะครับ ก็คือเราติดเขาเรียกว่าอะไรแบบหลุมพรางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เพราะผมรู้ว่าถ้ารับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ นี่ไงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เออนะครับ สักครู่นะครับ คือรับของรางวัลไม่ได้ รับเป็นหลุดเป็นหลุดนะครับ อืม คือรอคือรอไปอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะ
Sports. It's in the game.
กดได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยแบบ คือมันไม่ต่างอะไรจากหลุดนะครับ ผมก็เลยเรียกหลุดไปเลยนะครับ แบบนี้ อืม เพราะว่าเคยรอแล้ว รอนานเกินนะครับ คือสู้กับแบบกดออกมาแล้วก็เข้าใหม่นะครับ มันยังเร็วกว่าอีก อืม นะครับ กับที่รอนะ <laughs> โอ้โห สภาพนะครับ คือเราก็เราก็นึกว่าตอนแรก เฮ้ย เราแบบไงแบบกดไม่ถูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าเข้ามารับของแบบปกติแบบนี้นะครับ กด O มันก็ถูกต้องแล้วแหละนะครับ กด back กลับมานะครับ อันนี้รับของแล้วกด back ไม่ได้นะ สภาพทุกคน อืม โอ้โห Team of the Week แล้วก็ตัวผู้หญิงเดินมานะครับ สภาพ หรือว่าหล่อนจะพาใครมาบ้างนะครับ อืม หล่อนวอลส์ วอลส์ <laughs> หล่อนวอลส์ มียิงแรงด้วยนะ ก็ไม่ได้พาใครมานะ สภาพ หล่อนบอกมาเดี่ยวๆโดดๆยอสโกวาดิโอเหรอตอนนี้ยังแพงไหมเนี่ย โอ้โหล่วงมาไกลแล้วแต่อันนี้ ด้วยแบบพี่แกมีความเร็วอะ เก็บไว้ได้นะเผื่อมี อี โว นะครับสำหรับยอสโกวาดิโอ อืม ใช่นะครับ เก็บไว้ได้เก็บไว้ได้ อืม เก็บไปเก็บไปเก็บไป โอเคนะครับ อืม มีบล็อกด้วยนะมี play style ด้วยสำหรับยอสโก เอาละครับผ่านไปมี Team of the Week มาหนึ่งนะครับแต่เป็น Team of the Week ที่ น่าจะไปเป็นเหยื่อให้กับ quest ของวารานนะครับ อ่ะ Team of the Week อีกครั้ง อย่างไรตัวผู้หญิงอีกแล้วนะครับ อืมฝั่งพรีเมียร์ลีก คือถ้าไม่ใช่แบบ ตัวผู้ชายนี่แทบจะไม่มีลุ้นเลยนะของ Team of the Week สัปดาห์นี้ อันนี้ rate แปดสิบ โอ้ แต่คือ quest สำคัญสำคัญส่วนใหญ่เนี่ย Team of the Week ก็สำคัญนะครับ เก็บเอาไว้ได้ แปดสิบหก สองใบ เจ็ดสิบเจ็ด คือถ้าพวกนี้นี่โอกาสซ้ำสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากอันนี้ไปก่อน ตัวผู้หญิงอีกแล้วแบบภาคนี้แบบสำหรับผมนะคือถ้าเทียบกับภาคก่อนเนี่ยผมทั้งตัวย่อยทั้งตัว ทั้งตัวย่อยแล้วก็ตัวใช้งานนะครับตัวผู้หญิงเลยนะ ออกน้อยกว่าภาคนี้นะครับภาคนี้นี่คือแบบ ออกเยอะมาก คือภาคที่แล้วผมค่อนข้างพอใจนะเพราะผมไม่ค่อยจะอินกับตัวผู้หญิงเท่าไหร่นะครับคือที่เห็นผมใช้หล่อนคาชาอุยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับไม่มีทางเลือกครับไม่มีแบบ <laughs> ฟูลแบ็กที่แบบพลังดูดีกว่าหล่อนอ่ะก็เลยแบบเออจำต้องใช้นะครับ โอเค หล่อนคาชาอุยนะครับ อันนี้ จี เค บราซิล เอเดซอนเหรอ เอเดซอนโมราเอส อ๋ออาริซอนนะครับโอ้อาริซอนอาริซอน โอ้อาริซอนมี ผู้มาเขาเรียกว่าอะไรแบบท้าชิงตำแหน่งครูตัวแล้วนะครับอาริซอน พ่อหมีพ่อหมีนะครับ พ่อหมีพ่อหมี เจ็ดสิบเจ็ดครับอันนี้คาดว่าน่าจะซ้ำแน่ๆไป ถ้าไม่ซ้ำก็ดีครับเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาย่อย ซี ดี เอ็ม โอ้โห เอ่อชาก้าเหรอ ชาก้าชาก้า มีโอ้คิมินแจคิมินแจนี่ โอ้ก็ล่วงมาไกลแล้วนะครับ คิมินแจก็เก็บไว้ได้นะเอาไว้อีโวอะไรแบบนี้ คิมินแจเป็นกองหลังที่แบบ เลี้ยงไม่เป็นเหมือนกันนะหกสิบสาม คิมินแจบอกงบน้อยครับเลี้ยงไม่เป็น ลูคัสวาสเกต ชอดี้อัลบาชอดี้อัลบา อืมเอาทางด้านของ เอ่อวาสเกตนะครับไปย่อย ดีกว่าพิกเซลนะครับ จะได้แบบทำ challenge ของ ทูเทาลัสไปด้วยนะครับ โอเค โอ้โห silver ไส้ในนะครับ silver เอาละครับส่งท้ายครับ ปั๊บ เจ็ดสิบเจ็ดบวก โอ้โห ยังไม่ได้เข้าร่วม promo ซี บี อาราบายอีกแล้วเหรอ อาราบายอีกแล้ว อืม อาราบาอ่ะก็พอดีเลยนะครับเรามี quest ของตูรามอยู่นะครับเอาไปย่อย quest ตูราม โอเคนะครับมีแจ็คกีริดด้วย คิมเพมเบ้ นี่ถ้ามาต้นภาคแบบนี้แบบภาคก่อนๆนะคิมเพมเบ้นี่คือแบบแจ๋วนะครับ โอเคครับก็ ก็เจ็ด win นะครับนะจะต้องการอะไรมากมายใช่ไหม <laughs> สภาพก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a